มาเที่ยวทะเลก็ต้องกินอาหารซีฟู้ดกินอาหารทะเลแล้วไหมคะ บอกเลยนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวร้านเรือน้ำซีฟู้ดกันที่ศรีราชานะคะ บอกเลยว่าร้านติดริมทะเลนะคะ นี่ก็จะมีทะเลน่ารักกรุบกริบนะคะ พร้อมกับแดดอ่อนๆ ก็จะมีแบบทะเลแบบระยิบระยับ ส่วนอาหารไม่ต้องพูดถึงความสดนะสดแน่นอนค่ะ เหลือแต่จะไต่ออกมาจากที่เลี้ยงนั่นนะคะ แล้วก็ดูหอยนางรมกับหอยแครงคือตัวใหญ่มาก ส่วนนี้ก็จะเป็นอาหารที่เราสั่งมาบอกเลยว่าแต่ละอย่างคือน่ากินไม่ไหวแถมราคาถูกแล้วก็ยังให้เยอะด้วยนะคะ ซึ่งวัตถุดิบไม่ต้องพูดเลยค่ะ สดแน่นอนค่ะ ดูหอยนางรมสกอนี่จ้าน้องหมึกดำคลุกคลิกอื้อหือกินแล้วฟันดำแน่นอนจ้ะแต่ว่ารสชาติเนี่ยบอกเลยว่ารสชาติที่นี่ต้องมาให้ได้นะคะ เพราะว่า น้องปลาหมึกให้มาแบบเต็มคำค่ะ แถมอร่อยนะคะ ใครชอบมากินร้านนี้นะคะ มากินร้านนี้ได้เลย อยากกินอาหารทะเลควบคู่กับแบบดูบรรยากาศของทะเลไปต้องมาร้านนี้เท่านั้นนะคะ ดูโอ้โห ให้เยอะมากเลยนะคะ แถมราคาถูกมาก ดูนะคะ น้องปลาหมึกเราได้แบบเต็มคำมากเลยนะคะ ส่วนนี้นะคะ อร่อยไม่อร่อยให้ดูนะคะ นี่เต็ม จากเต็มเต็มจานนี่เหลือแบบไม่มีอะไรเลยนะคะ นี่พร้อมกับวิวทะเลสุดสวยนะจ๊ะทะเลจ๋าบอกเลยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ โอ้โหลมเย็นๆพร้อมทะเลโอ้โห แสงระยิบระยับของทะเลนี่จะแบบคนค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะคะ บอกเลยวันนี้อิ่มมากค่ะอิ่มเหลือเกินอิ่มจนจุกอิ่มจนแบบว่าขึ้นรถปุ๊บนอนหลับแน่นอนค่ะวันนี้ หากใครนะคะ อยากจะเที่ยวที่ศรีราชานะคะ บอกเลยต้องแวะร้านนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอร่อยและราคาถูกแน่นอนค่ะ หากใครนะคะ ชอบคลิปนี้ติดตามและกดหัวใจกดไลค์นะคะ หากใครที่อยากให้เราไปรีวิวที่ไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลยไปดูกัน